เพิ่นขี้อายบ่เฮ็ดได้ บ่เป็นหยังขี้อายได้บ่เฮ็ดได้
สวยมากนะคะ
บ่ได้เห็น
เอายิ้มเบิ่งนะ เอา
ยิ้มที่สวยด้วย
นั่น โอ้
ย
โอ้ เพิ่นอยู่เมืองเพิ่นยิ้มจังซี่เนาะ
เออ
เออ เพิ่นมาเพิ่นม่วนเพิ่น
ป้าม่วน
แอมแบลให้ไอ้
เอามา
ดูหน่อย
อ้าว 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 นั่น ยิ้ม ยิ้มหน่อย เออ นั่น นั่น ท่าอยู่ฮะ โอ้ แม่นคักบ่แม่
ไอ้ไว้ ตามเพิ่นลำให้เบิ่ง
ลำเบิ่ง มีเสียงกลองอยู่บ่
น่า น่า
เอ้ย โอ้
ไม่ต้องเสียงกลอง เสียงตัวเขาอยู่ในตัว
โอ้ มันดนตรีในใจ
แม่น
ดนตรีอยู่ในใจ
เอามีเสียงกลอง
ใช่เนาะ
เฮากับเพิ่นมันคนละอย่าง
น่าสวยมากเลย
ตึง ตึง โอ้ย
น่า
เอาละบ่นี่ เอารางวัลยังไงวะ พวงมาลัยก็บ่มี น่ะ น่ะ น่ะ
นั่น
นั่น นั่น โอ้ ลำถวาย
สวยมากเลย สวยมาก สวย สวยจริง
ๆ นั่น เอาลำท่าหยังบาดนี่ มีหลายท่าอยู่บ่
นั่นแหละ ท่ากับท่าเขียน
โอ้ ยก ท่ายก
ยกมือ
เอา
โอ้ย มาเฮ็ดอ่อนสอยแท้เนาะ คุณหนูเอ้ย
ตอนนี้เห็นกันแล้วเนาะ
เออ
ก็ย้อนเพิ่นอยากได้เนาะเนาะ
เออ
ก็ย้อนเพิ่นนำหา ไปเจออยู่สกลทีแรกหั่น ก็ยังบ่ปานใดดอก
เห็นแล้วมันนั่งอันหิมไม้ หิมไม้ว่าซั่น ว่าอาจารย์เพิ่นส่องให้ เห็นแล้วว่าซั่น ทางนี้ว่าเพิ่นให้ไป อันนี้สั่นก็เอาเพิ่น ผู้พากัน
ที่แรกอัน
บ่ค่อยเชื่อถือ
สวยมาก สวยมาก
ที่แรกเจ้าเมืองมาเห็นก่อน
เออ
เจ้าเมืองเห็นแล้วก็มีอัน
เออ
เจ้าเมืองเห็นก่อน ฟ้าฮ้องแตกเปี้ยง เปี้ยง เปี้ยงมาบาดนี่ ลูกที่สองมาอีก
เออ
อันองครักษ์ตามมาอีก เห็นแล้ว
ไปเล่นน้ำอยู่อันหลวงพ่อปากโลง ไปเม็ดหมู่เขาว่า ตอนนี้ลงหมู่ตอนนี้หมดหาเอา
มันมิด มันโดนหลาย มันโดนหลาย
โดนหลาย มันเห็นขึ้นมา มันเจ็บตายน้ำ หมู่มันว่า
เอา เสียงบอกฮือๆ เลย เสียงผู้เฒ่าเลย เจอที่
เอาเป็นว่าให้พ่อกับแม่แต่งรับ
เอาจังไดว่าให้แต่งรับบ่ บ่ อยู่โลกมนุษย์นี่
นี่เด้ เพิ่นชื่นชมดีใจอยู่
ขอบคุณเพิ่น ให้เพิ่นอันนี้เสื่องแล้ว
อ๋อ เสื่อง
เพิ่นจะคักก่อน เพิ่น
อ๋อ เพิ่นเมื่อยก็เซาเด้อ
บ่มีเมื่อย เออ มีแต่ม่วนไปหน้า
โอ้ ดนตรีอยู่ในใจ
ดนตรีอยู่ในใจ
ข้อยก็บ่เคยเห็นเนาะ คนละโลก
บ่เคยเห็นก็ต้องเห็น
ของอันคนแถวบึงกาฬ บ้านก็คือบ่ไกลกันนะ บึงกาฬ
ข้อย
พ่อคน
จังหวัดสกล
รำถวายเพิ่นโลด
เอารำเลย
เอาเลย ถวายเพิ่นซะ เพิ่นก็สิอยากนำเมือก็นำ
เฮ็ดสวยก่อน
ก็ย้อนมาเนอะ
ก็ย้อนอยากมา เต้นขึ้นรถพัดโลด
เต้นขึ้นรถพัดโลด เพราะว่าไปหาพ่อใหญ่หมอดูอันนี้ อันนี้เสียงบอก
เออ หม่องเจ้าเบิ่งหมอให้พ่อใหญ่แม่นบ่ ถืกเบิด ห้วย ข้อยก็ไปเบิ่งเอา ข้อยว่า
ข้อยว่าพาไปเบิ่งก็ได้เพิ่นว่า
อ้าว
เสร็จแล้วบ่
ท่าหยังบ่เบิดแล้วบ่ อ๋อ ยังอยู่ ท่าว่ายน้ำ อ้าว
ค่ะ
แบกน้ำบ่ บ่จักนำเด้อ
เพิ่นเฮ็ดให้สวยก็แล้วกันน่ะ บ่ต้องไปเฮียนรำไทยดอก เพิ่นเฮ็ดเองเป็นเบิด
เพิ่นมาเองของเพิ่นจังซั่น
ลัง หยังโนบาดนี่ ให้หวยบ่ ให้หวยก็บอกเด้อ
รำทำ พ่อผู้เพิ่นนั่งอยู่นี่สิ
โอ้ รำถวาย
เห็นอยู่บอกเพิ่น
โอ้ ทำถวายพ่อเพิ่น
ผม
โอ้
นมัสการ
โอ้ รำหลายท่าเนาะ อ่ะ พอแล้ว ไปหยังบาดนี่ ท่าหยังบาดนี่ เออ อีหยังเนาะบาดนี่
สยานแท้ว่า
เออ มาแล้วบาดนี่ เออ เล่นพ่นพิษแล้วบาดนี่
ไปจักวี
อัน
อย่า
คุณพ่อ
น้ำมันนี่
อันนั้นเด้อ ว่าจังไดให้ลูกให้หลานรับไว้เด้อ
หาได้อยู่นี่ อย่า
อย่า อย่า อย่า อย่าลง อย่าลง มันน้ำเลิก
ว่าบ่เลิก
น้ำปลา
เอาน้ำ เอาน้ำ เอาใส่
เอาสูบเพิ่นนี่ ลูกเพิ่นนี่
เก็บสิแห้ง
นี่ลูกนี่
เก็บสิแห้ง ขึ้นรถ
มาแนวนี้ประสงค์แนวใดน้อ ขอคำตอบแน่เจ้าค่ะ
เห็นน้ำ
สิให้พ่อให้แม่เฮ็ดจังใด ฮะ สิให้พ่อกับแม่เฮ็ดจังใด มาแนวนี้
บอกเพิ่น
บอกมา
เพิ่นสิได้เฮ็ดถืก
สิได้เฮ็ดถืก เฮ็ดตามถืก มาเพื่อประสงค์แนวใด มาเฮ็ดแนวนี้
มาเยี่ยมมายามซื่อบ่ คือใด
มาเยี่ยมมายามจังใด คนบ่ได้ไปโรงเรียน
ขาดการศึกษานี่
หรือสิมาอยู่นำพ่อนำแม่เมืองมนุษย์ คันมาอยู่กับพ่อกับแม่เมืองมนุษย์ก็ยกมือขึ้น
ผู้มีบุญคุณนี่ ผู้มีพระคุณนี่ นี่ ผู้มีพระคุณ ผู้ดูแลสุปกรณ์
ไม่ใช่ สุภกร
สุภกรนี่
ชื่อเมืองมนุษย์ ชื่ออันนั้นเพิ่นน่ะ
นัด ชื่อนัด ชื่อโลกมนุษย์นี่ก็ชื่อสุภกร
เป็นนั้นว่าให้พ่อแต่งขันห้าขันแปดรับเอาเป็นลูกเป็นเต้าไว้เมืองมนุษย์ขอไว้
ขอไปก่อน
แม่นบ่ อ๋อ แม่
รับไว้ก็สิมีโชคมีลาภอยู่ตัวเนาะ
สิมาซอยพ่อซอยแม่อยู่บ่ มาเมืองมนุษย์
เออ มาก็ซอยผู้ปกครอง อ้าว บ่บอก บ่เว้าไว้ เว้าให้ติ นี่จะฮู้บ่
โอ้
แปลบ่เป็นเนาะ
บ่ แปลบ่เป็นได้
เป็นนั้นว่าสิมาอยู่นำพ่อนำแม่ ให้พ่อแม่ศรัทธากราบไหว้องค์ปู่องค์ย่าแม่นบ่ เว้าง่ายๆ คือเพิ่นสิเข้ามาอยู่นำ แต่ให้พ่อนี่คือศรัทธาด้วยใจ
ครับ
ฮักด้วยใจ
ครับ ครับ
เพิ่นก็สิอยู่นำลูกจ้ะ
อ๋อ ศรัทธาอยู่
เศร้าแม่นบ่
ส่องเศร้าอยู่บ่ รับแล้วส่องเศร้าเนาะ ยกมือคันว่าให้ส่องเศร้า หือ คือหยัง คือหยังเนาะ บ่ให้ได้ บ่ให้เอาไปได้
เป็นนั้นว่าเดี๋ยวอันสิให้พ่อเล่า พ่อกับแม่นี่ แต่งเครื่องขอไว้ทั้งเมืองบาดาล ขอไว้ทั้งเมืองมนุษย์ บ่ให้เมือ พ่อกับแม่ยังฮักยังแพงอยู่
ยังฮักแพงอยู่
เออ
สินับถือนั่นละ นับถือไว้นั่นละ แต่งขันไว้ให้ แต่ว่าให้ช่วงให้เซา